รถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตสุดหรูกับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออปชั่นเพียบ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น รถจะสวยขนาดไหนตามน้องแหม่มไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาจะเจอกับเซลน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมนะคะ เสรีไทยรถสวย สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็นำรถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตนะคะ มาเอาใจสายวัยรุ่นกันบ้างนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานอยู่นะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ กับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นค่ะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อย ออปชั่นเพียบแบบนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามารับชมภายนอกของตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้น้องเป็นตัว Honda Civic นะคะ มาพร้อมสีเทาสวยๆแบบนี้เลย สีเดิมโรงงานนะคะ ย้ำว่าของเรานะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะ เสริมด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหรากันไปอีกนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าก็ออกแบบมาในของตัวของ Honda กันเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมจาก Honda นะคะ ยางก็นี่เลยดอกยางหนาๆเน้นๆนะคะ สามารถขับขี่ได้ยาวๆเลยนะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ สีตัวรถก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยตำหนิแต่อย่างใดนะคะ กระจกด้านซ้ายคันนี้ได้ในส่วนของตัวเลนวอชมาให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวติดกระจกมีมาให้นะคะ กระจกเดิมนะคะ พวกภาษีพรบต่างๆน้องแหม่มก็จัดการให้หมดเลยนะคะ มือจับนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกเดิมจาก Honda เลยนะคะ คิ้วนะคะคันนี้ก็ได้เป็นคิ้วกันศาสตร์แบบโครเมียมแล้วเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าหรูหรามากๆนะคะอ่ะมาดูตัวโครงสร้างภายในนะคะ เริ่มกันที่ตัวเมนอาร์คกันก่อนเลยนะคะนี่นะคะเมนอาร์คก็คือสภาพเดิมๆเลยนะคะ รูกลมเรียงสวยกันทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ ขอบยางก็เดิมๆเลยนะคะ นี่แต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะคะพี่ๆนะคะ ถัดลงมานะคะ ถัดลงมานะคะ ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ตอนนี้แผ่นเพจจะอยู่ที่ประตูด้านซ้ายนะคะพี่ๆนะนะคะ วันจดทะเบียนต่างๆ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจแท้นะคะ ส่วนหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้เลยนะคะตะขอก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะคะ เกรด เอ แน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของประตูด้านหลังฝั่งทางซ้ายกันบ้างนะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มเก็บเมนอาร์คให้ดู นี่ ให้ดูทุกบานเลยนะคะ นี่รูกลมคมกริบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบยางก็คือมีจุดแต้มสีให้แบบทุกบานเลยนะคะ พี่ๆมั่นใจได้นะคะว่าของเรานะเสรีไทยรถสวยคัดเฉพาะ รถเกรด เอ มาให้พี่ๆกันนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของด้านหลังนะคะนี่เลยนะก็ตามสไตล์เลยนะคะ Honda Civic นะคะในส่วนของตัวไฟเลี้ยวก็ออกแบบเป็นทรงตัว C แบบนี้เลยนะคะก็คือทำให้คนได้จดจำนะคะว่าคันนี้คือตัว Civic นั่นเองนะคะไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะตอนนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะกล้องมองหลังสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยได้เป็นสเกิร์ตโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้เลยเป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะคะสำหรับคันนี้ ห้องเก็บสัมภาระนะคะก็กว้างนะคะใส่ของได้เยอะเลยนะคะกระโปรงกระเป๋าเดินทางนะคะสิ่งของสัมภาระต่างๆนะคะใส่ได้เยอะเลยนะคะด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะได้เป็นส่วนของเครื่องมือนะคะแม่แรงต่างๆนะคะยางอะไหล่นะคะก็จะอยู่ด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนะพวกซีลต่างๆก็คือสภาพเดิมเลยพี่นะไม่มีแบบโดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะการันตีได้นะคะ นี่นะบอกเลยว่าใครสนใจสามารถทักมาได้นะคะราคานี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะ ไล่ฝ้ามีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูนะคะนี่ นะคะในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะ รูกลมคมกริบทุกบานนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะนั่งได้เลยนะ สามสี่ คนนะได้เป็นเบาะหนังนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะมีเข็มขัดนิรภัยนะคะมีให้ทุกจุดนะคะตัวนี้ติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้นะคะ สวยๆเลยและกว้างมากนะคะสำหรับตัว Civic คือกว้างมากนะคือนั่งได้สบายเลยนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นสายซีดานรถเก๋งซีดานนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวออปชันกันบ้างนะคะอ่ะแกะเม็ดอาร์คให้ดูอีกหนึ่งบาน นี่นะคะแกะให้ดูทุกบานเลยนะคะลูกค้าจะได้มั่นใจว่ารถของเราสวยจริงดีจริงนะคะเดิมๆเลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะอ่ะมาดูตัวโครงสร้างอีกนิดนึงนะคะนี่แผงประตูนะคะ หัวน็อตเอยอะไรเอยคือสภาพสวยกิฟตะขอนะคะแต้มสียังอยู่ครบนะคะ แผงประตูนะคะคันนี้จะได้เป็นสีดำนะคะแล้วก็มีตัดด้วยสีเทาตรงนี้นะคะเพิ่มความสวยงามนะคะกระจกนะคะเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะพี่ๆนะคู่หน้านะคะจะเป็นออโต้นะคะคู่หน้าจะเป็นออโต้นะคะมีปุ่ม central lock มาให้นะคะ กระจกด้านนอกก็ปรับไฟฟ้าได้นะคะส่วนปุ่มที่เปิดห้องเก็บสัมภาระจะอยู่ที่แผงประตูนะนะคะ ด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะนี่เลยดูแลรักษาง่ายนะคะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะไม่มีหลุดลุ่ยนะคะไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะคะคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start นะคะได้เป็นปุ่ม push start แล้วนะพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายนะคะ ควบคุมด้วยเสียงนะคะ หุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอส อาร์ เอส Airbag มีมาให้นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น เท่านั้นนะจ๊ะ ไม่น้อยมาก ในส่วนของตัวออปชันนะคะ ได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ สัมผัสได้นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ได้เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ได้ปุ่มประหยัดพลังงานมาด้วยนะคะ ภายในโดยรวมก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ สวยงามนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีเทาด้านนอกก็คือสวยงามมากๆนะคะ คันนี้ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะ อ่ะ เดี๋ยวน้องแหม่มพามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ นี่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคันนี้ของเรานะคะมีรับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ก่อนออกเราก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ของเหลวทุกอย่างนะคะ แล้วก็ดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ นี่เลยไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีนะคะ พวกหัวน็อตต่างๆนะคะ ที่ฝากระโปรงนะคะ ก็คือแบบไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีรอยขัน รอยแกะ รอยแงะ รอยถอดนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงก็คือแบบรูกลมคมกริบนะคะ แผ่นมอกนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ พี่ๆ นี่เลยสภาพห้องเครื่องคือใหม่มากนะคะ คันนี้น้องเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ใครที่สนใจนะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ห้า หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ เบอร์นี้สามารถโทรได้ตลอดเลยนะคะ เบอร์น้องแหม่มเองนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ Honda นะคะ Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ออกรถเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ อาชีพไหนก็ออกได้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้าน ส่งรถให้ถึงที่บ้านนะคะ แล้วโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ